เอา iPad เลยนะ วันนี้ขายของนะครับ ใครอยากได้โกโก้ กาแฟ ชาเขียวชาเย็นยังเยอะนะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้
ชาเขียว ชาชาเขียวกับชาไทยขายเยอะๆร้อย ทุกคน เพื่อนหันกล้องมาทางนี่นี่นางเฉียงมาเลย เขาเซตให้ มืด
อ๋อ มาแล้ว
อย่างมา นี่ อันนี้เพิ่น
อ๋อผมตั้งเนี่ยนะ
พี่เพน ใส่หรอ
สวัสดีครับ หนูโลหนูย่าสวัสดีครับ พี่ๆ แม่ๆ ทั้งหลายนะครับ สวัสดี ก่อนวันสงกรานต์นะครับ หยุดสงกรานต์หรือยังครับ
พี่เบน
จ้า
ถ้าสมมติพี่เบนอยากกินอะไรพี่เบนก็
วันนี้ส่งของถึงเร็วไวเร็วมาก
ทำกินเลยนะ
จ้าใครเก่งพี่เงินเก่งแล้วหมูพ่อหมูเก่งหมูสัตว์
เออพวกหมูพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยไก่อย่างเงี้ยทำกินเลย
จ้า จ้า
หายอยู่ เดี๋ยวดูสต็อกก่อน
เดี๋ยวจะเยี่ยมพี่ข้าวสวยกินข้าวสวยป่ะ
เออพี่เบน
โกโก้กับกาแฟเหลือไม่เยอะนะ
ได้วันที่สิบห้าแล้วนะ
ชาไทยกับชาเขียวยังยังมีอยู่ครับ
ยาโทรโทรตามพี่ได้ป่ะ
ชาไทยแล้วก็ชาเขียวยังมีอยู่นะ
ถ้าก็พี่ตาม
ได้ได้
ชาไทยกับชาเขียวนะ
โทรตาม สิบห้าไม่ว่าก็สิบหกก็ได้
สิบห้าหนูไม่ได้ไปไหน สิบ สิบห้าได้สิบห้าสิบห้าลาได้
จ้ะ
แล้วก็กลับมาสิบหกเหรอ
ติดตามพี่
สิบห้ากลับตอนเช้าใช่ไหม
สิบห้าพี่มาถึงกี่โมงไม่รู้พี่มาตอนมา ตอนเที่ยงอ่ะ
สวัสดีครับ ถ้าอยากสั่งซื้อโกโก้ชาเย็นชาเขียวนะครับ สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะ ราคาสองร้อยสิบบาทนะครับ
ย่าเตรียมป่าพี่ชอบชอบให้ป่าป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เตรียมอะไร
เดี๋ยวออกไปข้างนอก
ทีมซื้อครั้งแรกไม่ค่อยประทับใจเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกพี่นะพี่ทอดให้แม่ก็ซื้อมาให้ป่าก็มีป่าอะไรอะป่าที่ป่าหมู
เราได้สินค้าไม่ครบ ทักไปถามน้องไม่ค่อยสนใจแล้วนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอกค่ะ
จ้ะ
สละคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
รอเปิดเกม
ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะคะชาไทยกับชาเขียวเยอะมากเลยนะ
ถ้าเราเปิดตอนเดี๋ยวเราจะตามต่อ อย่าที่สิบเอ็ดตอนไหนมันเพิ่งขึ้นนะ
เนี่ยเพิ่งขึ้น
เดี๋ยวการตอบกลับ
ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะได้ส่งให้เลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะออกไปส่งเลย เพิ่มนะคะออก
เดี๋ยวให้ได้ของไม่ครบเดี๋ยว
เดี๋ยวจะออกไปส่งเลยนะคะทุกคน เล่นสงกรานต์ไหนพี่มิ้นไม่ได้เล่นเลยอาโลกับอาโลจะกลับเอ่อลาวันพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปงานพรุ่งนี้หนูมีงานอยู่ปากช่องนะคะ แล้วก็สิบสี่อาโลกลับลาว หนูขี้เกียจอะพี่มิ้นหนูแก่แล้วหรือเปล่า <laughs> อ่าทุกคนค่ะสั่งมาได้เลยนะคะ ชาเขียวชาไทยนะคะบล็อก burn ไขมันเด้อโกโก้ก็ยังเหลือกาแฟก็ยังเหลือนะคะ แต่โกโก้เหลือน้อยนะโกโก้เหลือน้อยสั่งชาเขียวชาไทยไปหน่อย ชาเขียวชาไทยเหลือเยอะมาก วันนี้หนูก็จะชงชาไทยนะทุกคน สั่งครั้งแรกก็พอใจมากส่งไวจริงๆ ขอบคุณค่ะ ฝากรีวิวร้านค้าให้ด้วยนะคะ
มันไม่เห็นนะ
ฝากรีวิวร้านค้าให้ด้วยนะ วันนี้จะชงแบบแก้วใหญ่หน่อย แล้วก็จะเอาใส่น้ำแข็งนะทุกคน ชงใส่น้ำแข็ง ชาไทยอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ กดได้เลยนะคะอ่ะทุกคนใครสั่งวันนี้นะ ใจดี ใครสั่งวันนี้นะคะ ใจดีนะ ซื้อสองแถมแก้ว ซื้อหนึ่งแถมแก้วด้วย ได้ไหม
ไหน
ได้ไหม
หึ
ซื้อหนึ่งแถมแก้วด้วยได้ไหม
ได้แก้วยังเหลืออยู่เหลือ
ฮะ
ได้ได้
ซื้อหนึ่งแถมแก้วเลยนะ
ได้
โอเค
มันเหลือประมาณ
<laughs> ซื้อหนึ่งก็แถมแก้ว
ได้
ซื้อสองก็แถมแก้ว โอเคไหม
เฉพาะวันนี้นะ
ใช่เฉพาะวันนี้ ซื้อหนึ่งแถมแก้ว ซื้อหนึ่งแถมแก้วเลย ให้นมให้นมลูกยังไม่ให้ทานอาหารเสริมค่ะ ซื้อหนึ่ง เข้าใจผิดคิดว่าชงน้ำเย็นไม่ได้ชงได้เนี่ยหนูชงน้ำเย็นเนี่ย วันนี้หนูใส่น้ำเยอะหนูก็จะชงเยอะใส่เยอะนิดนึงนะทุกคน หนูเป็นคนหนูชอบความเข้มข้น รับตัวแทนไหมยังไม่ได้รับนะคะอ่าทักหาน้องนันนุ่นได้เลยเด้อเพราะว่าหนูก็สั่งมาของมันขาดค่ะ ของมันขาดทุกคน ของจะมาอีกทีเดือนพฤษภานะคะ เพราะฉะนั้นใครตุนได้ตุนนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งกระปุกก็ได้แก้วแล้วนะคะหนึ่งกระปุกก็ได้แก้วแล้ว เฉพาะวันนี้นะคะ ทุกคนขาสั่งได้เลยนะคะ เฉพาะวันนี้สั่งได้เลยใครสั่งสองกระปุกก็ได้สองแก้ว ใครสั่งสองกระปุกก็ได้สองแก้วนะคะ วันนี้หนูใจดี พ่อค้าหล่อใจดีแถมตลอด ชาไทยอร่อยจริงใช่ค่ะพรุ่งนี้แม่ค้าขายกล้วยทอดตรงไหนของวัดพุทธบูชาเออแม่หยุดค่ะแม่หยุดหลายวันตอนนี้แม่กลับร้อยเอ็ดอยู่นะคะ
พิมพ์ให้แน่ว่า ติดต่อเรามา ได้เพราะว่าจะส่งไปให้เพิ่มแต่ไม่เห็นติดต่อมานะ
ซื้อครั้งแรกไม่ค่อยประทับใจเลยค่ะ เราได้สินค้าไม่ครบทักไป
แต่บ่เห็นมันขึ้นเลย
น้อยน้อย
แต่ไม่เห็น
เข้าใจว่า
มันแต่บ่เห็นนะครับตัวเบิ่งอะบ่มีเลยผู้ซื้อนี้ที่ว่าทักมามาซื้อไม่ครบไม่มีนะ
เหรอ อะไรเนี่ย เออ ก็แบบ ทุกคนพวกเราก็แบบไม่มีแอดมินเนาะก็ทักมาได้นะคะ
ไม่มี
ก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ เอ่อ ค่อยๆตอบอะไรกันให้เด้อ
เนี่ยไม่มีเนี่ยมันบ่มีเนี่ย
ชาไทยช่วยเรื่องอะไรคะทุกคนขาสี่รสชาตินี้
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เหรอ
อ่า
สี่รสชาตินี้นะคะ โกโก้ชาไทยชาเขียวกาแฟ
ทักไปทางไหน
ช่วยในเรื่องเดียวกันหมดก็คือ block burn ไขมันนะคะ คุมหิว หกถึงแปด ชั่วโมง block burn ไขมันคุมหิว หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ นี่ก็คือคุมหิวหมดเลยนะคะ ทั้งกาแฟใครที่กินกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้มาทานตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเอ่อการคุมหิวได้ดีมากๆนะคะ ทุกคนมันก็จะช่วยให้แบบ มีคนทักมาก็ส่งเพิ่มให้ตลอดไม่ทักมาก็ไม่รู้ใช่ ถ้าใครส่งผิดนะ ถ้าส่งผิดนะคะ ก็คือ ส่งเพิ่มให้ตลอดนะคะ แม้กระทั่งแก้วถ้าสมมติแก้วแตกอะไรอย่างนี้ก็ถ้าอยากได้เพิ่มก็จะส่งให้เนาะเออก็ส่งให้ตลอดเพราะว่าพวกหนูไม่ขี้ถี่อยู่แล้วนะคะ ทุกคน เมื่อไหร่จะทำแพ็กเกจใหม่แบบใหญ่ๆกว่าเดิมกว่านี้บ้างคะ มันก็ใหญ่อยู่นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวรอไฟเบอร์นะคะ ทุกคนไฟเบอร์จะเสร็จแล้วนะคะ ไฟเบอร์พวกหนูนะ ไฟเบอร์พวกหนูน่าจะประมาณเมษาเอ้ยพฤษภานะคะ
ภาษา
พฤษภาก็น่าจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้แหละเป็นน้ำชงนะคะ ทุกคนไฟเบอร์คือจะบอกว่ารสเมลอนอร่อยมากลองแล้วโดยทุกคนแล้วก็ไม่ปวดบิดเลยเหมือนที่ย่าเลยนะทุกคนเหมือนที่ย่าเลยอร่อยมากนะคะอ่ะเราคุมหิวในตอนกลางวันไปแล้วนะคะ เราคุมหิวในตอนกลางวันไปแล้วนะคะ ในตอนกลางคืนค่ะ เราล้างลำไส้นะคะ กินช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ต่อด้วยทีย่าเลยก็คือหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ตื่นมาก็จะช่วยในเรื่องท้องแวบพุงยุบนะจ๊ะเพราะเราจะถ่ายออกหมดเลยในสิ่งที่เรากินไปในวันต่อในวันที่แล้วเออนึกออกไหมไม่ปวดบิดนะคะ ไม่ปวดบิด ไม่ไม่จูดจ๊าดระหว่างวันตัวนี้คือดีมาก พี่ๆกินคือกลับมารีวิวกันหมดเลยนะคะ กินได้แบบคือสองเม็ดก็ได้เม็ดหนึ่งก็ได้คือไม่จูดจาดระหว่างวันแต่แนะนำว่าใครกินตอนแรกๆก็ลองเม็ดหนึ่งก่อนเนาะถ้าใครทานแบบปกติแต่ถ้าใครทานหนักกินสองเม็ดนะคะ รอไฟเบอร์ใครอยากลองแล้วขอบคุณค่ะกดตะกร้าด้านล่างนะคะตะกร้าสีส้มนะคะกดสั่งได้เลยนะคะอันนี้หนูชงน้ำเย็นนะทุกคนหนูชงน้ำเย็นแล้วหนูก็เช็คแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะ เทใส่น้ำแข็งนะหนูจะเทใส่น้ำแข็งนี่นะใครที่ติดชานะคะหรือว่าใครที่ติดกาแฟติดโกโก้นะคะทุกคนชงกินเป็นน้ำหวานระหว่างวันได้เลยเพราะหนูก็ทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้นะทุกคน เนี่ยมันเข้มข้นมากเห็นไหมมันก็เหมือนเราชงชาอะไรปกติ เข้มข้นมากไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลนะคะคุมหิวดีมากใช่ค่ะคุมหิวดีมากคุมหิวดีจริงๆ
เฉพาะวันนี้แถมแก้ว
แถมแก้วทุกออเดอร์ค่ะ วันนี้ใครสั่งแถมแก้วทุกกระปุก สั่งหนึ่งกระปุกก็แถมแก้ว สั่งสองกระปุกก็แถมแก้วสั่งสองกระปุกสามกระปุกสี่กระปุกแถมแก้วหมดเลย วันนี้สั่งกี่กระปุกก็แถมแก้วนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะกดสั่งได้เลยค่ะ กดสั่งได้เลยค่ะให้เวลาตอนนี้กี่โมงอะ
หมดวันเลย
หมดวันจังไดอะเขาสิมารับบ่ายสามให้เฉพาะมื้อนี้
เหรอ
อืม
นี่ก็จะบ่ายแล้วนะ
ใช่ประมาณเนี่ยบ่ายโมงถึงบ่ายโมงนะทุกคนถึงเนี่ยถึงจบไลฟ์นี้แหละเอาแค่ไลฟ์นี้พอเอาแค่ไลฟ์นี้พอนะคะวันนี้ให้เลยแค่ไลฟ์นี้พอนะคะให้แค่ไลฟ์นี้นะคะทุกคนขาสั่งหนึ่งกระปุกก็ได้แก้วสั่งกี่กระปุกก็ได้แก้วนะคะใครถนัดกินกาแฟก็สั่งกาแฟใครถนัดกินโกโก้สั่งโกโก้ใครถนัดกินชาเขียวชาไทยสั่งก็สั่งอันนั้นนะคะใครถนัดกินอะไรกินเลยคุมหิวดีมากค่ะกาแฟอร่อยค่ะขอบคุณค่ะแก้วแบบไหนคะหรือว่าแก้วมาให้ดูโทษที
แก้วใหม่ อย่าเบิ่งตัวใหม่เอาตัวใหม่ตัวนั้นมัน
ตัวเก้าก็ได้ว่าเป็นยัง
ตัวเก่ามันมันมันบ่ลายเนาะตัวใหม่มันสิแบบเป็นลาย
นี่เดี๋ยวมีทั้งตัวเก้าตัวไม่สิเอาแบบไหน
ลายแบบ ทูโทน
สิเอาแบบไหน นี่เบอร์ซุยแบบ
ลายมันเบลอนะ
นี่
อ่า
นี่เบอร์ซุยแบบนี่ นี่ แก้วแบบนี้ค่ะ
ได้แบบนี้ได้แบบนี้
เป็นแก้วแบบนี้แล้วทุกคนก็คือว่าสามารถทรงทรงใส่น้ำร้อนได้นะคะทรงใส่น้ำร้อนได้ทรงใส่น้ำเย็นได้นี่ปิดแบบนี้ปิดแล้วก็สิมีแบบโตเปิดแบบนี้นะคะแล้วก็หูบกินได้เลยหูบกินได้เลยแล้วก็ปิดจังซี่ปุ๊บ สามารถเขย่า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 ได้มันสูงแล้วโทษทีว่าหันบ่ได้ บ่ได้เอามาเช็คให้เบิ่งเด้อแก้วแบบนี้นะคะทุกคนค่ะแก้วแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะศูนย์น้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์คอเลสเตอรอลนะคะทุกคนคือกินได้เลยไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะแล้วคุมหิวดีมากไม่หวานนะคะแบบ บ่แม่นว่าหวานมันก็หวานมันก็แซ่บปกตินั่นแหละแต่ว่ามันหันบ่อ้วนเด้อมันหันบ่อ้วนพี่เป็นตัวแทนเหรอคะใช่ค่ะก็ขายกับน้องนะนุ่นนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวรอไฟเบอร์ของเราได้เลยนะคะรอไฟเบอร์ของเราได้เลยนะคะเดือนหน้า กดได้เลยนะคะวันนี้ ดีมากค่ะทานแฟร์จอยหมดไปสามกระปุกแล้วก่อนนอนทานทีย่าดีท็อกหน้าท้องแบนน้ำหนักลดเยอะมากค่ะสัดส่วนลดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าใครกินคู่กับทีย่านะคะคือจะดีมากๆทีย่าคือช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายช่วยในเรื่องลดไขมันนะคะใครที่กินเอ่ออะไรลงไปที่แบบไม่ดีก็จะช่วยแบบว่าเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายพวกแบบว่าไขมันสะสม ขี่แบบสะสมที่มันบ่ดีอะทุกคนแนวบ่ดีอะอยู่ในร่างกาย ถ่ายออกนะคะทุกคนตื่นเช้ามาคือท้องแบนราบตัวนี้ช่วยลดสัดส่วนด้วยนะคะตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแต่เป็นดีท็อกราคาจากสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเปิดตัวมาแรกๆเลยสามร้อยเก้าสิบบาทพี่ๆก็เคยซื้อสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้นะคะเราขายแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามกล่องนะคะจากราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบตอนนี้เหลือแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทบางคนได้ส่วนลดเยอะก็ได้เยอะนะคะทุกคนใน TikTok เด้อกดซื้อได้เลยนะคะทีย่า กดซื้อทีย่าได้เลยนะคะตัวนี้ก็ขายดีมากๆตอนนี้เหลือแค่ประมาณสามลังเหลือประมาณสามร้อยกว่ากล่องแล้วนะคะตัวนี้นะเหลือสามร้อยกว่ากล่องหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะว่าจะทำไฟเบอร์แล้วแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าทีย่ากับไฟเบอร์อ่ะคือก็จะทำมาให้มันสูตรใกล้เคียงกันที่สุดทุกคนเพราะว่าหนูอ่ะชอบกินไฟเบอร์ชอบกินดีท็อกอยู่แล้วคือจะไม่ให้ปวดบิดจะ test จนกว่าจะไม่ให้ปวดบิดจนกว่าจะไม่ให้จูดจัดระหว่างวันนะคะไม่ต้องห่วงอืมแล้วรสชาติของไฟเบอร์นะคะต่อไปก็คือจะเป็นน้ำชงจะมาในรูปแบบของน้ำชงแล้วก็เป็นรูปแบบที่แบบอร่อยหอมนะคะรสเมลอนคืออร่อยมากหนู test แล้วอืมอ่ะตอนนี้กลับมาที่ กลับมาที่ทีย่าของเราก่อนนะคะเอาเอาตัวนี้ให้หมดก่อนหนึ่งหนึ่งกล่องนะคะมีสิบเม็ดเด้อทุกคนใครกินวันเว้นวันก็จะกินได้ยี่สิบวันแต่ว่าถ้าใครกินเอ่อ ทุกวันก็กินได้สิบวันนะคะกินคู่กับโก้จ่อยแฟจ่อยนะคะชาไทยชาเขียวนะคะกินคู่กันน้ำหนักลงดีมากสัดส่วนลงดีมากนะคะกระปุกละสองร้อยสิบบาทค่ะสองร้อยสิบบาทแถมแก้วด้วยนะคะทุกคนค่ะแถมแก้วเชคด้วย แถมแก้วเชคด้วยแต่แถมวันนี้นะคะปกติเราจะแถมแบบนี้สองกระปุกแถมแก้วนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะอีกแค่ไม่กี่นาทีลงไลฟ์ปุ๊บคือหมดโปรนี้นะลงไลฟ์ปุ๊บคือหมดโปรนี้โปรนี้ค่ะก็คือหนึ่งกระปุกแถมแก้วเลย หนึ่งกระปุกแถมแก้วเลยแค่วันนี้เท่านั้นแค่วันนี้เท่านั้นนะคะหนึ่งกระปุกแถมแก้วเลยแค่วันนี้ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะใครติดชาเขียวชาไทยนะคะกินชาเขียวชาไทยอยู่แล้วกินแทนตัวเดิมไปเลยค่ะถ้าเฉลี่ยถูกกว่าที่ทุกคนไปซื้อตามร้านค้าแน่นอนแก้วละสี่สิบห้าสิบนะคะทุกคนชงตัวนี้กินแทนได้เลย อืมเนี่ยชงใส่น้ำแข็งได้นี่หนูก็ชงใส่น้ำแข็งเห็นไหม นี่คือชงใส่น้ำแข็งนะ กินแทนน้ำหวานปกติได้เลยช่วยบล็อก burn ไขมันในระหว่างวันได้ดีมาก ตอนนี้น้ำหนักลดลงมาเจ็ดโลเห็นไหมมีคนมาการันตีตลอดอันนี้คือไม่ใช่หน้าม้านะคะเป็นพี่พี่ เอฟ ซี ที่เขาทานแบบเป็นประจำทุกวันนะคะใครอยากได้ค่ะวันนี้นะคะเหลืออีกกี่นาทีเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกเราจะออกไปดู ไปกินข้าวด้วยแล้วก็ออกไปดูสถานที่ใดๆด้วยนะคะทุกคน ขออีกอีกห้านาทีแล้วกันค่ะอีกห้านาทีเพราะว่าจะไปแพ็คของให้ทุกคนด้วยขออีกห้านาทีแล้วกัน
ตอนนี้ได้สิบสี่ออเดอร์
อ่ะขออีกห้านาทีค่ะทุกคนค่ะจะไปแพ็คของให้ทุกคนด้วยนะคะอีกห้านาทีนะคะทุกคน อีกห้านาทีจะไปแพ็คของนะคะขออีก สัก ยี่สิบออเดอร์แล้วกันขออีกยี่สิบออเดอร์อีกห้านาที อีกห้านาทีขอยี่สิบออเดอร์นะคะ
ตอนนี้รับเป็นแอดมินนะครับ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆนะคะที่หนึ่งแถมเลยหนึ่งแถมเลยนะคะซื้อหนึ่งกล่องแถมแก้วเลยซื้อหนึ่งกระปุกแถมแก้วเลยนะคะให้เฉพาะรายนี้รายเดียว